สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ ZTE Nubia Neo 5G มือถือที่เรียกตัวเองว่าเป็น gaming phone ในราคาย่อมเยาจะมีอะไรน่าสนใจบ้างก่อนไปรับชมคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราด้วย เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream Only Up Let's go ตอนแรกนี่ครับตอนที่ผมเห็นข่าวน้องเขาเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าเขาเปิดตัวต่างประเทศที่ไหนได้นะครับเขาเปิดตัวที่ไทยและเปิด pre-order เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือเจ้าตัว ZTE Nubia นั่นแหละเขาเรียกว่าเป็นเจ้าตัว Nubia Neo 5G แล้วกันนะครับรอบนี้เนี่ยเปิดตัวมาแล้วก็พร้อม pre-order ในไทยเลยนะแต่ว่าสเปคต่างๆเนี่ยต้องแจ้งคุณผู้ชมก่อนนะว่าอาจจะไม่ได้ครบครันเนื่องจากว่าน้องเนี่ยมีสเปคเพียงแค่ในฝั่งของ pre-order ของเขานะครับในหน้าเว็บหลักเนี่ยยังไม่ได้มีนะครับโอเคสำหรับเจ้าตัว Nubia Neo 5G ตัวนี้นะครับเปิดมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.67 นิ้วนะครับความละเอียดจะเป็น Full HD Plus ภายในหน้าจอครับเลือกใช้เป็น AMOLED นะครับค่า refresh rate เนี่ยรอบไป 120 Hz นะครับแถมยังรองรับ HDR10 Plus อีกด้วย ในด้านของหน้าจอเมื่อเทียบกับราคาแล้วเนี่ยถือว่าคุ้มใช้ได้เลยนะครับจอทรงจอสวย แล้วก็ด้วยความที่ Nubia นะครับแต่ก่อนเขาจะมี Axon ที่เป็นมือถือกล้องใต้จออะไรแบบนั้นนะครับทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมขอบมันรูเล็กลงจังเลยนะครับเวลาขอบเครื่องหรือว่าจอเครื่องเนี่ยมันจะดูมีพื้นที่เยอะขึ้นนั่นเองนะครับในเรื่องของหน้าจอนะรุ่นนี้จะรันมาด้วยกับ Android ที่ไม่ได้บอกเวอร์ชันของเรานะครับว่าเป็น Android เวอร์ชันไหนนะแต่ชิปเซ็ตนะครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Unisoc T820 5G นะครับหลายคนคงจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วมันคืออะไรนะครับแบรนด์เนี่ยอาจจะคุ้นชื่อกันนะครับอย่าง Unisoc เนาะ820 เรายังไม่เคยเจอเลยนะครับตัวนี้เนี่ยผมก็ไปหาข้อมูลมานะครับปรากฏว่าน้องเนี่ยเป็นตัวใหม่ของทาง Unisoc นะครับรองรับ 5G ด้วย และเป็นสถาปัตยกรรม 6 นาโนเมตรนะครับสามารถเทียบได้กับเจ้าตัว Dimensity 820 เหมือนกันนะครับแต่เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยปรากฏว่าประสิทธิภาพพอๆกันเลยนะครับผมใช้ ARM ตัวเดียวกันนะครับแต่ว่าด้วยความที่ Dimensity 820 ตัวนั้นเนี่ยเลือกใช้เป็นสถาปัตยกรรม 7 นาโนเมตรนะครับตัวนี้ก็อาจจะประหยัดพลังงานเยอะกว่านิดหน่อยเท่านั้นนะครับแต่เรื่องของการเล่นเกมความแรงเนี่ยน่าจะพอๆกันเลยนะครับก็ถือว่าคุ้มใช้ได้ในเรทราคานี้นะครับส่วนเรื่องของ GPU ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Mali G57 MC4 นะครับผมความพิเศษก็คือ RAM เนี่ยให้มาเป็น8 GB นะครับแต่ว่าสามารถเพิ่มได้นะครับด้วยความเป็น Memory Fusion นะครับตัวนี้เนี่ยสามารถเพิ่ม RAM สูงสุดได้ถึง 18 GB นะครับก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆ Extended RAM อะไรแบบนั้นนะครับก็เพิ่ม RAM ได้นะส่วน Storage นะครับให้มาอยู่แล้วเพียวๆ 256 GB ไปเลยนะครับก็ถือว่าแรงนะครับเตรียมตัวที่เป็นเกมเมอร์เต็มตัวได้เลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าเรื่องของ RAM หรือเรื่องของชิปเซ็ตเนี่ยก็ถือว่าโอเคพอตัวเลยนะครับส่วนเรื่องของกล้องนะครับรอบนี้เนี่ยให้กล้องหลังมาเป็น 2 ตัวนะครับตัว main หลักเนี่ย50 ล้านพิกเซลนะครับบวกมาด้วยกับอีก 2 ล้านพิกเซลซึ่ง 2 ล้านพิกเซลตัวนี้เนี่ยไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเลนส์อะไรนะครับถ้าส่วนตัวผมเดาน่าจะเป็นเลนส์ AI นะครับเพราะว่ามันเขียนเป็น fixed focus อะไรประมาณนั้นนะครับส่วนเรื่องของกล้องหน้านะครับตัวนี้ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับส่วนการถ่ายวิดีโอตัวนี้ไม่ได้แจ้งไว้นะครับว่าสามารถถ่ายได้ที่เท่าไหร่นะครับโอเคมาต่อกันที่เรื่องของแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ให้ความจุมา 4,500 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็ว 22.5 วัตต์นะครับพร้อมมาให้ในกล่องแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่เรื่องของการรองรับอื่นๆนะครับตัวนี้เนี่ยมีแจ็คหูฟัง 3.5 มาให้ด้วยนะครับผมระบบเสียงนะครับเป็นแบบ DTX X Ultra นะครับเป็นลำโพงคู่ของเขานั่นเองนะฮะพอร์ตก็จะเป็น USB Type C แล้วนะครับส่วนเรื่องอื่นๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของการรองรับต่างๆตรงนี้ก็รองรับหมดเลยนะครับ Wi-Fi นะครับ NFC ต่างๆมีมาให้ครบนะครับส่วนในเรื่องของราคานะครับตัวนี้เนี่ยเปิดมาอย่างที่บอกไปนะครับเป็น RAM 8 GB Storage 256 ราคาไม่เกิน 7,000 บาทนั่นก็คือ 6,999 บาทนั่นเองนะครับ 7,000 บาทมีทอนนะโดยรวมๆเนี่ยจากสเปคเนี่ยผมว่าราคานี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสามารถแข่งกับตัวที่แรงๆอยู่ในท้องตลาดได้บอกได้เลยว่างานนี้มีสนุกนะครับผมงานนี้มีสนุกแน่นอนเพราะว่าคือในท้องตลาดเนี่ยราคานี้เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเห็นเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับก็จะเห็นเป็นอีกแบรนด์หนึ่งว่าเฮ้ยราคานี้เราคุ้มสุดแต่หลังๆมาเริ่มมีแบรนด์คู่แข่งทำมาแข่งแล้วนะครับเราจะได้เห็นการแข่งขันที่สูงขึ้นนะครับเพราะว่าไม่ได้ผูกขาดจนเกินไปทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกซื้อได้นั่นเองนะครับและตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าซื้อนะครับในช่วงแรกที่เขาเปิดตัวมาเนี่ยจะมีพัดลมแถมมาให้ด้วยเป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับของเขาเองมูลค่าเนี่ย999 บาทแถมมาเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เปิดให้ pre-order แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะสำหรับตัวนี้นะครับสามารถผ่อนได้ด้วย 0% นาน 10 เดือนโอ้โหเขาไม่ได้จ้างขายผมนะครับแต่ว่าก็เห็นขนาดนี้ก็อยากจะแนะนำนะครับคุณผู้ชมนิดหน่อยนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมยังไม่เคยรีวิวนะครับแต่ว่าเขาเปิด pre-order แล้วถ้ามีโอกาสนะครับผมก็อยากจะได้เครื่องมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะแต่ดูจากสเปคโดยรวมต่างๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจนะครับมันน่าสนใจมากเลยนะครับ คุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้นะครับชอบตรงไหนหรือว่าสังเกตตรงไหนได้นะครับสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยนะครับก่อนจากกันคลิปนี้ครับฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราลงคลิปนั่นเองนะครับฝากไปติดตามแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะครับช่วงนี้เนี่ยโอ้โหยอดวิวตกเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok นะครับฝากไปติดตามทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมดรีมเลอัพก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับแล้วเจอกันคลิปหน้า see you again ทุกคนลาก่อน